เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาโรงพยาบาลพระรามเก้านะคะนำโดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิริอร วัชรานานันท์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์โรคติดเชื้อ รวมโดยแพทย์หญิงจิตฟ้าหลูลุ่งโลจน์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันแขนงเวชศาสตร์การเดินทางและท่องเที่ยว และแพทย์หญิงฉัฐฐิมา เสาวภาคนะคะผู้เชี่ยวชาญกุมารเวชศาสตร์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันร่วมกันแถลงข่าวการเดินหน้าจัดตั้งศูนย์วัคซีนและเวชศาสตร์การเดินทางโรงพยาบาลพระรามเก้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบุคคลทุกเพศทุกวัยด้วยบริการวัคซีนที่ครบวงจรและพร้อมให้คำปรึกษาด้านการป้องกันโรคแบบรายบุคคลครอบคลุมทุกอาชีพทุกโรคประจำตัวแล้วก็การใช้ชีวิตโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและแพทย์เวชศาสตร์การเดินทางและท่องเที่ยวที่จะช่วยดูแลในทุกกลุ่มการเดินทางทั้งก่อนและก็หลังนะคะเพื่อให้ผู้รับบริการได้เข้าถึงและก็ได้รับประโยชน์สูงสุดจากวัคซีนเพื่อการเดินทางที่ราบรื่นไร้ความเจ็บป่วยนะคะตอกย้ำความเป็นโรงพยาบาลพระรามเก้า Healthcare You Can Trust เรื่องสุขภาพไว้ใจเรานั่นเองค่ะ
คือวัตถุประสงค์ของศูนย์นะคะ เพื่อการดูแลและป้องกันโรคระบาดหรือโรคติดเชื้อที่สามารถลดความรุนแรงและป้องกันได้จากการฉีดวัคซีน แล้วก็การดูแลเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย เพื่อให้คนไข้และผู้ใช้บริการได้เดินทางท่องเที่ยวและไปยังจุดหมายได้อย่างปลอดภัยและมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ความสำคัญของศูนย์นะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราในฐานะของหมอเนี่ยหน้าที่หลักคือการดูแลคนไข้ แต่จุดที่เรายังไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงคือกลุ่มประชากรที่ไม่ได้เจ็บป่วย หรือจะไปท่องเที่ยว แต่กลับไปเจ็บป่วยขณะท่องเที่ยว แล้วกลับมาต้องมารักษาที่โรงพยาบาล นี่เป็นจุดที่เราคิดว่าจริงๆเป็นสิ่งที่เราน่าจะดูแลได้ดีกว่านี้ และสามารถป้องกันได้ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยศูนย์วัคซีนอาจจะมีหลายๆที่ที่ทำในเรื่องของการฉีดวัคซีน แต่การทำศาสตร์ผสมคือการดูแล แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย ไม่ใช่เฉพาะการฉีดวัคซีน แต่ดูแลในเรื่องของดูแลเวชศาสตร์ คือดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยเนี่ยหรือที่เรียกว่า Travel Medicine Clinic เนี่ยยังไม่มีที่ไหนที่ทำได้อย่างมีความชัดเจนเต็มที่ อันนี้เราโฟกัสในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ ความคาดหวังเนี่ยเนื่องจากว่า สอง ปีที่ผ่านมาเราจะทราบว่าใครๆก็อยากไปเที่ยว เพราะว่าอึดอัดกับโควิดนานละ เราคาดหวังว่าคนจะไปเที่ยวอย่างมีความสุข และกลับมาเล่าเรื่องราวให้คนที่บ้านเนี่ยกับที่ครอบครัวได้อย่างสนุกและปลอดภัย แล้วก็จะทำให้คนอื่นๆที่อยู่เนี่ยอยากจะได้ไปเที่ยวกันได้อย่างเต็มที่ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นะคะขณะที่เราคิดว่าเราอยากจะไปเที่ยว เราอึดอัดจากโควิดมานานเนี่ยเรากลับมีเชื้อมีโรคระบาดใหม่ยกตัวอย่างเช่น monkeypox หรืออะไรก็ตาม เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้คนที่จะไป หรือคนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขและปลอดภัยที่สุด อันนี้คือวัตถุประสงค์ของศูนย์ค่ะ เราสามารถออกใบรับรองในนามของโรงพยาบาล เนื่องจากว่าเวลาเราเดินทางเนี่ยจะมีข้อมูลที่ทางโรงพยาบาลให้ออกไป แล้วก็ที่ทางต่างประเทศต้องการที่จะได้รับ แล้วก็การทำงานที่ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในแง่ของการออก คิว อาร์ code หรืออะไรก็ตามเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ตามมาในอนาคตที่ถ้าเราสามารถที่จะ collaborate หรือทำได้นะก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก ทีนี้ในส่วนของยกตัวอย่างเช่นโควิด เวลาเราฉีดวัคซีนโควิดเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีหมอพร้อมนะ เวลาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลที่ไหนก็ตาม หรือที่พระรามเก้าก็ตามเนี่ยพอเราเข้าไปในหมอพร้อมเนี่ย คนไข้สามารถที่จะมีวัคซีน certificate แล้วสามารถที่จะออกพาสปอร์ตในการเดินทางไปต่างประเทศได้ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงวัคซีนชนิดอื่นเนี่ยยังไม่มีแบบนั้น แต่ว่าเด็กที่ไปถ้าพูดถึงเราพยายามจะทำตรงนี้เพื่อ fill gap เพราะอย่างเด็กที่จะไปเมืองนอกเนี่ย หรือคนที่จะเดินทางที่ต้องไปเข้ามหาวิทยาลัยหรือทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยมันมี requirement ว่าคุณทำอันนี้แล้วยังแล้วอย่างเงี้ยส่วนมากในปัจจุบันเนี่ยเป็นฟอร์มที่มาจากต้นสังกัด อันนั้นก็คือแต่ความยากคือรายละเอียดมันเยอะมากในการทำและการประสานงานเพื่อทำให้เขาเนี่ยไม่ติดขัดในการที่จะไปยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทยสมมติเราฉีด measles หรือหัดเนี่ยตั้งแต่ตอนก่อนขวบหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศด้วยอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ขอว่าเอ๊ะทำไมคุณฉีดก่อนขวบหนึ่งฉะนั้นพอคุณจะไปอายุ สิบสาม สิบสี่ คุณจะต้องมาเจาะเลือดตรวจวัดภูมินะหรือว่าต้องมา boost นะทีนี้ถ้าลำพังเป็นผู้ปกครองทำหรือเด็กทำเนี่ยเขาเขาจะลุกลี้ลุกลนมากแล้วไม่รู้จะไปตรงไหนอะไรยังไงตรงนี้จะทำให้เวลาเราดูแลคนไข้กลุ่มพวกนี้หรือว่าผู้ เด็กๆเนี่ยแล้วก็ที่ปกครองที่ขอให้เราช่วยเนี่ยจะทำให้เขาง่ายขึ้นชัดเจนมากขึ้นเหมือนเราเป็นตัวช่วยเขาในระดับหนึ่ง
หลักๆก็คืออย่างที่อาจารย์สิริอรแจ้งไปนะคะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศูนย์วัคซีนที่มีอยู่ในหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยก็จะให้คำแนะให้ให้การบริการทางด้านวัคซีนเป็นหลักนะคะแต่ว่าศูนย์ของเราเนี่ยก็นอกจากวัคซีนแล้วเนี่ย จริงๆการฉีดวัคซีนเนี่ยนอกจากการฉีดเพื่อที่จะป้องกันโรคแล้วยังมีการฉีดเพื่อการเดินทางนะคะซึ่งการเดินทางเนี่ยไม่ใช่แค่การรับวัคซีนแต่คือการควรจะต้องมีการรับคำแนะนำในเรื่องของโรคอื่นๆที่ไม่ได้ป้องกันด้วยวัคซีนด้วยนะคะซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยโรคบางอย่างเช่นโรคที่นำโดยแมลงโดยหมัดโดยยุงต่างๆนะคะซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่นักเดินทางควรจะต้องทราบนะคะซึ่งเราก็ ในในฐานะของแพทย์เวชศาสตร์การเดินทาง เราก็มีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำนะคะ มีบริการที่จะให้คำแนะนำว่าเขาเนี่ยจะต้องเจอโรคอะไรบ้างนะคะ จะต้องอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอะไรบ้างนะคะ เพื่ออย่างน้อยถึงไม่ได้ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาได้รู้ตัวว่าเขามีอาการที่เข้าข่ายและควรจะรีบมาพบแพทย์เมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะค่ะเราสามารถ add ไลน์ add เป็น ไลน์ Official ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นช่องทางที่ทำให้สื่อสารง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลนะคะ เป็นเว็บไซต์ของทางในโรงพยาบาลเองนะคะ หรือว่า Facebook Page ของโรงพยาบาลนะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทางได้หรือว่า contact มาทางเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลได้นะคะ ก็ขอเอ่อเชิญชวนนะคะ คนที่ ที่มีความสนใจนะคะ ที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งช่วงนี้เรามีการเปิดประเทศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจะเดินทางไปเที่ยวหรือไปทำอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยมีองค์ความรู้หรือยังไม่ค่อยตระหนักในเรื่องของการป้องกันปัญหาสุขภาพที่จะเกิดระหว่างการเดินทางนะคะ ซึ่งก็อาจจะมาขอคำแนะนำนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะ ต้องเดินทางไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย หรือต้องไปเดินทางไปเวลานานๆนะคะ อาจจะขอเข้ามารับคำปรึกษาจากแพทย์ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีนต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าตั้งแต่มีโควิดมาคนเราอาจจะคุ้นเคยกับวัคซีนมากขึ้นนะคะ นอกจากวัคซีนโควิดมีวัคซีนอื่นๆที่อาจจะต้องแนะนำในผู้ใหญ่ด้วยนะคะ นอกจากไข้หวัดใหญ่แล้วบาดทะยักนะคะ วัคซีนอีสุกอีใสต่างๆที่คนอาจจะยังไม่เคยฉีดนะคะ ก็สามารถที่จะมารับคำแนะนำได้ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าใช้บริการศูนย์วัคซีนและเวชศาสตร์การเดินทางนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ รวมไปถึง Facebook Fanpage ของโรงพยาบาลพระรามเก้าได้เลยนะคะ